สวัสดีครับ ผม ทีมงานช่างยุทธนะครับ วันนี้ได้มากดเข็มรั้วนะครับ กดด้วยแมคโครเล็กนะครับ ของโคโบต้าครับ KX 91-3 นะครับ กดเข็ม I 5 เมตรนะครับ ทีมงานผมอยู่สมุทรสงครามนะครับ มีใครสนใจแมคโครเล็ก ผม รับงานเคลียริ่งตอกเข็มขุดถังบำบัด ขุดลายท่อระบายน้ำนะครับ เคลียริ่งป่า ด้วยทีมงานคุณภาพนะครับ รับก่อสร้างบ้านพัก เป็นงานขุดยากนิดนึง ใกล้กับบ้าน เปลี่ยนสังกะสีเก่าของเขานะครับ ความสามารถเจ้ารถขุดเหล็กนี้ มันก็โอเคอยู่นะครับ มีงานก็บอกต่อได้นะครับ 081 209 3010 นะครับ กับทีมงานช่างยุทธนะครับ
พอไหม
โดนเสาเข็มแล้ว
ฮะ
ไม่ได้โดนเสาเข็มบาดแล้ว
ออกแล้วมันชิดเลยนะ เอาเลยนะ